แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot จักระที่หกของคุณ จักระที่หกคือตาที่สามนะคะ หรือว่าปัญญาญาณภายในนั่นเอง ใครที่อยากรู้เรื่องจักระไปดูใน playlist podcast ของ Minerva tarot ได้นะคะ สำหรับจักระที่หกตอนนี้เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเกิดใหม่นะคะ มีอะไรหลายอย่างที่กำลังไหลเข้ามาในเรื่องราวของชีวิตของคุณ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวใหม่ๆ หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณเคยเห็น มันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว และตอนนี้มันเป็นเหมือนการผจญภัยครั้งใหม่ ที่คุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ซึ่งเหมือนจักระของคุณกำลังเปิดใช้งานได้มากขึ้น และกำลังขจัดสิ่งที่เป็นจุดบอดหรือว่าจุดบกพร่องออกไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าหากคุณฝึกพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่งขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้แล้วก็สมดุลในที่สุดนะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมทักทายมาได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ